สำหรับของหมอเองนะคะ ก็เรียนจบแพทยศาสตร์บัณฑิตนะคะ หรือว่าหมอทั่วไปเนี่ยค่ะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ หลังจากนั้นค่ะหมอก็ได้เรียนต่อเป็นคุณหมอเฉพาะทางผ่าตัดศัลยกรรมทั่วไปค่ะ ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นค่ะหมอก็ได้มาเรียนต่อศัลยกรรมผ่าตัดส่องกล้องแผลเล็กคือผ่าทุกอย่างแต่ว่าเป็นแบบส่องกล้องนะคะ อันนี้ก็จากที่โรงพยาบาลตำรวจ หลังจากนั้นนะคะ หมอก็ได้ไปเรียนต่อเฉพาะของเฉพาะทางอีกนะคะ ในเรื่องของผ่าตัดกระเพาะเพื่อรักษาโรคอ้วนที่ China Medical University ที่ประเทศไต้หวัน แล้วก็ได้ไปเป็น observership ที่ Mount Sinai Hospital นิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา ในเรื่องของการผ่าตัดกระเพาะเพื่อรักษาโรคอ้วนเช่นกัน แล้วนอกจากนี้ค่ะ หมอก็ยังได้ไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการผ่าตัดหุ่นยนต์นะคะ หรือว่า robotic surgery นะคะ ที่ประเทศเกาหลี Seoul St. Mary Hospital ค่ะ แล้วก็ระหว่างนี้นะคะ ก็ได้ไปเป็น fellowship นะคะ หรือว่าแพทย์ต่อยอดนะคะ ในเรื่องของการผ่าตัดส่องกล้องศัลยกรรมลำไส้ใหญ่ที่ Seoul St. Mary Hospital เช่นกันนะคะ และในปี 2024 ที่ผ่านมานะคะ หมอก็ได้มีโอกาสไปแสดงผลงานในเรื่องของการผ่าตัดกระเพาะอาหารเพื่อรักษาโรคอ้วน เทคนิค 3 แผลของหมอที่งานประชุมอ้วนโลกนะคะ หรือว่า IFSO ค่ะ ที่เมืองเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลีย แล้วก็ได้รับวุฒิบัตรการผ่าตัดส่องกล้องแผลเล็ก ซึ่งอันนี้เป็นบอร์ดที่ต้องไปสอบที่ยุโรปเลยนะคะ อันนี้ก็มาจากสมาคมผ่าตัดส่องกล้องของยุโรปนะคะ จากประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ อันนี้จริงๆหมอคิดว่าก็เป็นคนไทยคนแรกที่ได้ใบนี้นะคะ ในช่วงปลายปีค่ะ ก็ยังได้รับการรับรองนะคะ จากสมาคมผ่าตัดของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ว่าเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในการผ่าตัดกระเพาะอาหารเพื่อรักษาโรคอ้วน ยังไม่หมดค่ะ ตอนช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยหมอก็ได้มีโอกาสไปเรียนเพิ่มเติมเกี่ยวกับผ่าตัดกระเพาะอาหารเพื่อรักษาโรคอ้วนแบบ advance นะคะ ซึ่งก็จะมีการผ่าตัดเย็บกระเพาะแล้วก็ส่องกล้องต่างๆนะคะ เพิ่มเติมขึ้นมาด้วยค่ะ จากประเทศฝรั่งเศสค่ะ และในปี 2025 นี้นะคะ หมอก็ยังมีความตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองเพื่อให้สามารถดูแลเพื่อนๆ ในเรื่องของการผ่าตัดกระเพาะเพื่อรักษาโรคอ้วนสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจในเรื่องของการผ่าตัดกระเพาะเพื่อรักษาโรคอ้วน อยากจะให้รับหมอไว้ในอ้อมใจนะคะ ก็จะสามารถให้หมอเนี่ยเป็นคุณหมอที่ดูแลได้เลยหากเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สามารถทักมาทางลิงก์ด้านบนนะคะ ตรงโปรไฟล์นะคะ กดลิงก์เข้าไปเลยนะคะ แล้วก็เข้ามาพูดคุยกันค่ะ